อ่ะคุณคุณเป็นแฟนลิเวอร์พูลคุณจำได้ไหม
โหวันก่อน น่าเสมอแมนซีเลย
เออมันเป็นยังไงไหนชัยธวัชไม่เคยพูดเรื่องฟุตบอลเลยเนี่ย
<laughs>
ไหนคุณบอกให้ผมฟังซิเป็นยังไงผมอยากได้อีกมุมหนึ่งของคุณอ่ะท่านผู้ชม เขาเป็นแฟนลิเวอร์พูล
ใช่ค่ะ
แต่ว่า
แล้ววันก่อนเขาบอกทำไมผมต้องบอกใครเหรอผมเป็นแฟนลิเวอร์พูล
แต่ว่าต้องยอมสารภาพว่าหลังๆแทบไม่ไม่ได้ติดตาม ฟุตบอลเลย
เออ
น้อยกว่าแต่เก่าแต่ก่อนเยอะ
กับแมนซีเป็นยังไง
จริงๆเกมเราดีกว่าเยอะมากเลยเนาะ
เออ
นะ
แล้วยังไงเกี่ยวกับกรรมการใช่ไหม
โอ้โหได้โชคดีแล้วเสาลูกหนึ่งคานลูกหนึ่ง
ไอตอนที่เขาตีโต้กลับ
ไม่ไม่แพ้ไม่แพ้ก็เยก็บุญแล้ว
เออเออเออ
<laughs>
คือเราใช่ไหม อ่ะ
แต่เกมเราดีกว่าเยอะครับ
คือมีกรรมการถีบยอดโดดคุณไม่เห็นเหรอ ฮะ
นี่ค่ะ
เนี่ย ตกลงคุณเป็นแฟนลิเวอร์พูลจริงหรือเปล่า
แต่เขาบอกว่าโดนบอลหน่อยนึงก่อน
คือ ถ้าอยู่ตรงมุมไหนของสนามเนี่ยยกเท้าสูงขนาดนี้ก็ต้องเป่า
เอาจุดโทษเลยเหรอ
เอาถ้ามันอยู่ตรงนี้มันเป็นจุดมันเป็นในเขตโทษก็เป็นจุดโทษนี่ผมจะต้องมาเถียงกับคุณนะ
ไอ้เราก็อย่าเข้าข้างตัวเองเขาบอกว่าโดนบอลนิดนึง
<laughs> ตกลงคุณใช่ๆ
อันนี้เขาเป็นแฟนลิเวอร์พูลจริงหรือเปล่าเนี่ยฮะ
ตกลงคุณชัยธวัช
ผมผมรักในความยุติธรรมครับ
อันนี้ <laughs>
<laughs>
คือ ลูกอย่างนี้จะโดนบอลเนี่ยถ้าอยู่ที่ตำแหน่งอื่นอยู่ที่มุมธงเลย เป่าฟาวไหม
เออแต่ถ้ามันไม่อยู่ในเขตโทษอ่ะน่าจะได้ฟาวล์
เอาแล้วมันต่างกันตรงไหนอยู่ในเขตโทษอ่ะ
ก็โทษมันรุนแรงไงก็ต้องมีความชัดเจนแน่นอน
ต้องมีสัดส่วนของโทษเหรอ
<laughs> ต้องให้ได้สัดส่วน
ออกการลงโทษต้องให้ได้สัดส่วนใช่ไหม
ถูกครับ
อ๋อคือถ้ามุมธงอยู่ตรงจุดไหนยังไงฟาวแน่แต่ก็แค่ฟรีคิก
อ่า ใช่
แต่ถ้าตรงนี้เป่าปุ๊บมันจุดโทษการลงโทษมันหนักเกินไป
ใช่ครับ
กรรมการก็ไม่ควรจะเป่าใช่ไหม
ไม่มันก็ต้องดูดูดูให้มันได้สัดส่วน นะ
ดูให้มันได้สัดส่วนนี่เรื่องอะไรฮะ
<laughs> ลูกโทษครับ <laughs>
อ่ะท่านผู้ชม